ชื่อมดนะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อว่า Molly นะคะ เป็นคนออกแบบ Crybaby ค่ะ จริงๆ Crybaby คือนามธรรมนะคะ ก็คือพูดถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นคืออารมณ์ความรู้สึกไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่เลือกว่าคุณเป็น คนรวยคนจน หรือในฐานะไหนทุกคนร้องไห้ได้หมด เราทำ Crybaby เพื่ออยากจะส่งเมสเสจให้ทุกคน เหมือนเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อการร้องไห้อะค่ะ เหมือนอยากให้ทุกคนเห็น Crybaby แล้วได้ใช้เวลาเหมือนว่าก้าวกลับมาแบบ ทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ เมื่อเราเรียนรู้เข้าใจความรู้สึกของเราอะค่ะ มันจะทำให้เราว่า ระบายมันออกมาและก้าวข้ามมันไปได้ในที่สุดค่ะ Crybaby stand for emotional support.